บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ งวดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กดเงินสดออกมาได้กี่บาท ไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ได้โอนเงินให้กับผู้ที่มีสิทธิถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนแล้ว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยวงเงินที่จะได้รับมีดังนี้ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้ได้แก่ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนผู้ที่ยื่นอุทธรณ์และผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ และได้ยืนยันตัวตนในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มใช้สิทธิได้วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าย้อนหลัง สี่ เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกรกฎาคม จำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อไปวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วยรถบขสรถไฟขสมกรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล ต่อไปวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน โดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิหรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท สรุปว่าเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรคนจนกดเงินสดออกมาได้เพียงหนึ่งรายการเท่านั้น คือเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ